ตาเหล่ตาเขเป็นยังไงคะหมอทราย
ง่ายๆเลยคือตาดำมันไม่สามัคคีกัน ปกติคนเราต้องตาตรงใช่ไหมตาดำมันต้องมองสองข้างตรงไปข้างหน้าพร้อมกัน ในภาวะตาเหล่ตาเขเนี่ยบางทีตาดำข้างหนึ่งมันมุดเข้ามาข้างใน หรือบางคนเหล่ไปข้างนอก หรือบางคนลอยขึ้นบางคนลอยลง อันนี้เขาเรียกภาวะตาเหล่ตาเขเหล่เข้ามักจะเจอในช่วงเด็กมากกว่า ส่วนเหล่ออกก็จะเจอในช่วงผู้ใหญ่ ตาลอยกับตาตกเนี่ยก็จะเจอในโรคบางอย่างเกิดขึ้น เช่นพวกโรคไทรอยด์เป็นต้นค่ะ วิธีการ test ง่ายๆ เราเนี่ยถ่ายรูปกันอยู่แล้วเซลฟี่กันอยู่แล้วเนาะ คือเราอาจจะเปิดแฟลชถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็ดูแสงสะท้อนที่กระจกตาสักหน่อยนึงอย่างนี้นะคะ อย่างตัวอย่างเช่นแบบแสงสะท้อนที่กระจกตาเนี่ยตกสองข้างอยู่ตรงกลาง ตาดำทั้งคู่เลย อันนี้ไม่มีภาวะตาเหล่ตาเข แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีภาวะตาเหล่เช่นตาเหล่เข้าเนี่ยแสงสะท้อนที่กระจกตาก็จะอยู่ตรงกลางข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะตกออกด้านนอกคุณพ่อคุณแม่สังเกตพฤติกรรมของเด็กค่ะว่าเวลาเขาอ่านหนังสือหรือมองใกล้ทำการบ้านหรือดูทีวีอย่างเงี้ยเขามีตาเหล่เข้าหรือเปล่า เวลาออกไปเจอแดดข้างนอกบางทีเขาอาจจะหยีตามองข้างหยีข้างหนึ่งหรือเด็กบางคนชอบเอียงศีรษะ การเอียงศีรษะหมุนหน้าทำให้เขาแบบมองได้ตรงขึ้นถ้าสมมติว่ามีพฤติกรรมผิดปกติอันนี้ก็แนะนำตรวจกับจักษุแพทย์เช่นกันค่ะ
ไม่อยากตาเหล่ตาเขต้องทำยังไงคะ
อันดับแรกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนเลยค่ะ ไม่ควรจะมองใกล้นานๆเล่นโทรศัพท์นานๆทำงานมองใกล้นานๆบางทีเราก็จะเพ่งค้างทำให้เกิดตาเหล่เข้าในได้เนาะในส่วนของเด็กนะคะ ก็แนะนำว่าให้รีบมาตรวจตาตั้งแต่เนิ่นๆสูญเสียการมองเห็นด้วยสูญเสียทั้งเรื่องของบุคลิกด้วย รีบมาตรวจแล้วก็มารักษาตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่พบภาวะตาเหล่ตาเขนะคะ หรือมีความผิดปกติใดๆเนาะแนะนำว่าให้รีบมาพบจักษุแพทย์ใกล้ท่านค่ะ เพื่อได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมมากันได้ที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์นะคะ